ชมเข้าสู่การแข่งขัน EURO CAKE LEAGUE 2017 นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สนาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านที่อิชิกาวะ เลี้ยงบอลขึ้นไปให้กับหมายเลข2หมายเลข2หลบมาที่หมายเลข7โอ้โหนิดเดียวนะฮะ นะฮะ มาแล้วนะครับ หมายเลข15นะฮะศูนย์หน้ามาแล้วเจบ้าผ่านไปที่จอห์นสันยังติดผู้รักษาประตูโอ้โห ยังไม่ให้เหลือบมองยังไม่ให้หมายเลข7มองนะฮะ ไปที่หมายเลข16หมายเลข16ขวดตุ้มติดโอ้โหติดผู้รักษาประตู อนุชาบอลขึ้นมา อนุชาเลี้ยงบอลขึ้นมา อนุชาเห็นนะฮะศิวนันท์โล่งศิวนันท์หวดไหมหวดหลบด้วยเท้าซ้ายไม่เป็นประตูโอ้โห นะฮะถูกกลางมาให้กับศิวนันท์โอ้โห นิดเดียว นะฮะ สนามค่อนข้างลื่นนะฮะ หมายเลข15ผ่านไม่ผ่าน นะฮะ ปากน้ำโพ คืนมาที่หมายเลข11หมายเลข11ได้บอล ไปที่หมายเลข16หมายเลข26ได้บอล นะไปที่หมายเลข11ครับ หมายเลขไปที่หมายเลข12หวดติดผู้รักษาประตู เจบ้าเอเก้นะครับ หวดตูมออกไป โมงติดผู้รักษาประตูปฏิเสธจากผู้รักษาประตูโอ้ เจ้าโตหัวตุ้มเป็นประตู นะฮะ สุดยอดครับ โพว่ายังไงลำเลียงบอลขึ้นมาปากน้ำโพขึ้นไม่ได้ไหวไม่ไหวตูเล่บังบอลตูเล่บังบอลบอลออกหลัง นพดลหัวตูมขึ้นมา มาที่หมายเลข15ติดปล่อยหมายเลข11หวด แรกนะฮะ ติดตูเล่ครับหวดบอลขึ้นมาอนุชาได้บอลบอลหวดด้วยเท้าซ้าย27นะฮะสุชาติแต่เตะบอลนี้ก็ถือว่า นะฮะไม่ธรรมดาศิวนันท์ทันไม่ทันยังทันอยู่เจ้าบิ๊กหลอกเจ้าบิ๊กหลอกมาที่หมายเลข10โอ้โหให้ที่อนุชาหลอกโอ้โห นะฮะขึ้นไปหมดแล้ว หลอกโอ้โหติดกองหลังของปากน้ำโพอิชิกาวะคืนโอ้โห วันนี้ หมดเวลาการแข่งขัน ฝ่ายได้เล่นก่อนครับหมายเลข10เจ้าบิ๊กมาที่อนุชาอนุชาได้บอลครับอนุชาได้บอล ไปแล้วไปให้กับเจ้าบิ๊กเจ้าบิ๊กเหลือบมองเจ้าบิ๊กเข็น ว่า หมายเลข16 16โรงเรียนบอลขึ้นไป16หมาย หัวตูออกมา ผู้รักษาประตูปัดลูกออกโอ้โหสี่ ธนาธรได้บอลธนาธรไปที่อนุชาอนุชาได้บอล หวดโอ้โห นะฮะนิดเดียวนะครับ นิพนธ์หวดนะฮะ ติดผู้รักษาประตู ยังไม่เป็นประตูโอ้โหลูกนี้ หวดนะฮะ โอ้โหติด ยังติดหมายเลข10นะฮะ ยังถูกปฏิเสธนะจากผู้รักษาประตู ยังติดอยู่ตัวเล่บอลลงตัวเล่หลอกหมายเลข7หมายเลข7ศิวนันท์หลอกหวดด้วยเท้าซ้ายโอ้โห นะครับ มาแล้วแรงยังดีฮะตลอดหมายเลข16ไปเองไปเอง โอ้โห อนุชา หมายเลข15นะหวด ไม่ตรงประตูโอ้โห กัปตันทีมเจ้าโตเหลือบมองเห็นไม่ล้ำขึ้นไปแล้วเจ้าบิ๊กทันไม่ทันเจ้าบิ๊กทันนะฮะเหลือบมองเห็นหวดโอ้โห นะครับ ติดหมายเลข7นะครับบอลมาที่นั่น FC ครับ FC เหลือบมอง มาที่ ซามูเอลโอ้โหนะฮะใจร้อนไปนิดหนึ่งฮะสำหรับ หมายเลข16หมายเลข6ได้บอลไปที่ศูนย์หน้า นะฮะยังติดโอ้โหนะฮะสกัด ปาลำโพได้บอล หวดไหมกับศูนย์หน้าติดโอ้โห ศิวนันท์บอลลง ศิวนันท์เจ้าบิ๊กแข่งกับหมายเลข7เจ้าบิ๊กไปนะฮะหลุดไม่หลุดโอ้โหนะฮะ ปากน้ำโพหวด ขึ้น โอ้โหตันทีม นะครับเอาละซามูเอลบอลลง ไปเองนะฮะหมายเลข26หลอก ศิวนันท์เจ้าบิ๊กหลอกเจ้าบิ๊กหลอกหวดโอ้โห เรียกบอลขึ้นมาหมายเลข17ไปที่ศิวนันท์เจ้าบิ๊ก โอ้เจ้า หัวตูมา หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
งาช้างดำมหาการ
นะฮะ
สวัสดีครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากเลยครับแฟนๆที่เข้ามาชมเต็มสนามนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ทำได้ตามเป้านะครับ ก็คือ 3 แต้มครับเก็บ 3 แต้มในบ้าน แต่ว่าเป็นเกมที่ยากลำบากนิดนึงซึ่งปากน้ำโพก็ทำแก้เกมของเราค่อนข้างดี แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ทำได้นะวันนี้เราก็ทำได้ก็เก็บ 3 แต้มได้เป็น 3 แต้มสำคัญ แล้วก็ไล่จี้จากฝูงเขาอย่างพิษณุโลกไปอีกเหลือ 1 แต้มนะครับ แล้วก็ปีนี้ลุ้นกันยาวๆครับ เราพยายามเก็บแต้มให้มากที่สุดทั้งนอกบ้านและในบ้านนะครับ ก็พยายามจะไม่พลาด แล้วก็พยายามจะลุ้นแชมป์นะครับ ปีนี้ยังไงก็ฝากแฟนบอล ที่ไม่ได้เข้ามาดูในสนามนะครับ ก็อยากให้เข้ามาสัมผัสเกมดูนะครับก็เรียนเชิญเป็น บอลน่าน FC ครับ ปีนี้ถ้าได้แชมป์ยังไงเราก็จะเลื่อนชั้นสู่ T3 นะครับ ปีนี้เป้าหมายเราค่อนข้างชัดเจนครับฝากแฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนามเยอะๆนะครับขอบคุณครับ